เอาละเอาละยังยังยัง
มันกระโดดใส่นั่นน่ะ
มันกระโดดคาบเลยนะงูเขียวน่ะเห็นไหม
ยังยัง มันเห็นหรือเปล่าตุ๊กแก
เห็น โอ้โหยาวเลย
อืมสามตัวอิ่มอ่ะ
ตัวเดียวก็อยู่เป็นอาทิตย์
ตัวเดียวก็อยู่เป็นอาทิตย์แล้ว
เอาไอตัวข้างในเสร็จแน่
แต่ตัวข้างในมันตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวไปดูตัวข้างใน มันจะตกใจเห็นไหมเห็นตัวข้างในแล้ว มาดูตัวข้างในเลย มันกำลังไปเอาตัวข้างในจริงด้วย นี่มันออกมาแล้วงูมันอยู่ข้างในแล้ว
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ
เราดูรุ่น รถมันอยู่หรือเปล่ารถเราขวางคนอยู่หรือเปล่า ไม่รถเราจอดขวางคนอยู่
เดี๋ยว โอ้ยมันผมผม มันกำลังจะกินแล้วอ่ะโห